นี้เขาเรียกว่า การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเหรอ น่าสนใจจัง ฟ้าใสช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Ecotourism เป็นคำที่เกิดขึ้นมาใหม่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว มาจากคำว่า Eco แปลตรงตัวว่าบ้านหรือที่อยู่อาศัย กับคำว่า Tourism แปลว่าการท่องเที่ยว พอสองคำนี้มารวมกันก็กลายเป็น การท่องเที่ยวอันเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ก็หมายความว่าเป็นการท่องเที่ยวที่เน้นไปในด้านสิ่งแวดล้อม อันเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ทั้งพืช สัตว์ และมนุษย์นั่นเอง
แล้วการท่องเที่ยวแบบนี้มันเกี่ยวกับเกษตรกรได้อย่างไรเหรอ
เดี๋ยวฟ้าใสจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะ จริงๆ แล้วหลักการท่องเที่ยวเชิงนิเวศมีอยู่2ประการคือ 1. เป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และ 2. เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนก็หมายความว่า จะต้องดูแลรักษาทรัพยากรการท่องเที่ยวให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยืนยาว รวมถึงการกระจายรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของพื้นที่ อีกทั้งยังต้องให้ชุมชนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการจัดการ วางแผนงาน บริหารงบประมาณ และให้บริการแก่นักท่องเที่ยวด้วย ส่วนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็คือ จะต้องมีการอนุรักษ์ทั้งทรัพยากรการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมให้คงสภาพเดิมมากที่สุด รวมถึงการให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวให้มีความเข้าใจ และตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญ และให้ความร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
เอ ถ้าอย่างนั้นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบนี้จะเป็นอะไรได้บ้างล่ะ
อันที่จริง ลักษณะของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ก็เป็นได้ตั้งแต่พื้นที่ธรรมชาติ แหล่งประวัติศาสตร์ โบราณคดี และวัฒนธรรมอะไรพวกนี้ บางทีรูปแบบของการท่องเที่ยวที่ได้มีการนำเสนอให้แก่นักท่องเที่ยวก็ได้แก่ การเดินเส้นทางธรรมชาติ การส่องสัตว์ ปีนเขา ล่องแก่ง พายเรือแคนนู ขี่ม้า ขี่จักรยานชมภูมิประเทศ กางเต็นท์นอนพักแรม การออกไปดำน้ำดูปะการัง
อย่างนี้ถ้าเกษตรกรในชุมชนไหนที่คิดว่ามีวัฒนธรรมประเพณีที่น่าสนใจ ก็สามารถปรับเปลี่ยนชุมชนของตัวเองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับคนในท้องถิ่นได้ด้วยนะสิ
ใช่เลยล่ะต้นกล้า เพราะงั้นเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้สมบูรณ์ที่สุด เพราะมันยังสามารถเพิ่มมูลค่าของตัวมันเองขึ้นมาได้อีกจากการท่องเที่ยวนั่นเอง